สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2016 นะคะ ลูกค้า สีเทาเดิมๆ สีสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง 50,000 กว่าโลเองนะคะ ใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า มือจับเป็นโครเมียมนะคะ กระจกเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชมภายในนะคะ ภายในเป็น Engine Start นะคะพวงมาลัย Multifunction นะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ คอนโซลจะเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ CD MP3 นะคะ แอร์เป็นออโต้เนาะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันนะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟท้ายนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ประตูไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สามารถใส่ของได้สบายเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวใช้งานนะคะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-056-0474 นะคะ วันนี้แนนก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ